สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนาย KDGClef ในวาไรตี้ความมันความหาและความสนุกนะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม HoSamo นะฮะกับการเปิดกาชาปองนรกอีกแล้วนะฮะก็พี่หมอเชนหมอเชนมาดูกล้ามหน้าอกนั่นสิ แล้วก็ฮอมโบเทเกอร์นะฮะแต่เราไม่ค่อย hype กับฮอมโบเทเกอร์แล้วนะฮะเพราะว่าแอบไปเปิดสุ่มโดยตั๋วฟรีมานะก็ได้มาแล้วเรียบร้อยสี่ดาวด้วยเยี่ยมสามคนนะฮะ
ฟังก็ขนลุกแล้ว
<laughs> วันนี้เรามีแขกรับเชิญสามคนนะฮะขอเสียงหน่อยฮะแต่ละคนเลยเริ่มจากเนสก่อนเอ้ยเริ่มจากอ่ะเออกูจะเริ่มจากใครดีวะ <laughs> ไม่มีชื่อ
เอ๊ะ
<laughs> นี่นะนี่คุณเนสนะฮะน่าจะเคยเห็นในน่าจะเคยได้ยินเสียงพี่แกนะฮะใน เอ่อโหโหกี่คลิปวะ
หลายๆคลิป แต่ก่อนนู่น
ตั้งแต่แอลยันมามอนฮันนี่ก็รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงพี่แกบ่อยมากนะเป็นแขกรับเชิญบ่อยมากต่อไปก็พีนะฮะพีขอเสียงหน่อยพี
สวัสดีครับผม
นี่แขกรับเชิญคนใหม่ของเรานะฮะเป็นผัวผมเองนะฮะ
What?
ครับผมครับ
หล่อนกล้าเรียกว่าผัว
ครับ
ไม่ปฏิ
ใช่
ก็ไม่ได้ปฏิเสธไหมอ่ะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เขาไม่ได้ปฏิเสธ
เขาเป็นผัว
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ต่อไปเจ๊น้ำนะฮะเจ๊น้ำขอเสียงหน่อยฮะ
สวัสดีจ้า
ดอกเอาไม่เอาไม่ใช่เหรอ่ะ
เดี๋ยวเสียงเบาเหลือเกิน เสียงเบาเหลือเกิน
ไม่ไม่
เจ๊น้ำก็ที่เคยเล่นคลิปแอลอ่าทีมอะไรก็ไม่รู้นะฮะอย่างที่เคยดูกันเนาะแต่ถ้าใครไม่เคยดูก็
ทีมอะไรก็ไม่รู้
ก็ช่างหัวมันแล้วกัน
ฟังไง
ก็มันตั้งชื่อคลิปว่าทีมอะไรก็ไม่รู้จริงๆอะ
อ๋อ
ฟังไงเธอ
เราจะสุ่มจนกว่าหมอเชนโนจะโผล่มานะฮะโอโตฮิเมะได้มาแล้วนะฮะสามถึงสี่ดาวแต่เราก็ไม่สนใจอยู่ดีนะครับเพราะว่า นอนเป็นผู้หญิงไม่ชอบไม่เอาเชนโนอยากได้ที่สุดละห้าดาวนะฮะโอกาส drop ยากที่สุด
อ้าว
สี่ดาว
ตอนแรกนึกว่าอยากได้หมอเชนอะไรนะสิ
สี่ดาว สี่ดาว ก็ก็ใช่ไงมันชื่อเชนโนไงหมอเชน
อ๋อ
กูเรียกหมอเชน เพราะว่ามันเป็นหมอ เป็นหมอนะฮะแต่ว่าชุดแม่ง assassin สุดๆแม่เจ้ามารอบที่หนึ่งสิบ roll ไปเลยตัวแรกเราจะได้อะไรไหนเนทลองบอกกูซิว่ากูจะได้ไหม
ฟังกี่ทีก็ขนลุก ในตัวละครผู้หญิง The fuck?
เกลือแดก
ไม่อย่า ไอ้เหี้ยสามดาวมาเลย
เกลือแดก
เอ้ยแต่ เอาเหี้ยสามดาวหมอเชน ไอ้เหี้ยหมอเชนจริงแต่ว่าคนละร่าง ไม่ใช่ร่างนี้เอาร่างเออเอาห้า
เป็นเวอร์ชันสามดาว
นานี้
ดาวมาสิ
อยากอยากได้แบบเป็ดชุดใช่ไหม
เออแต่ได้เปลี่ยนชุดอยู่โอ้สามดาวมาอีกแล้ว ไม่เอาหุ่นยนต์มึงเอามาทำไม โอ้ยเอาเธอนอนไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เนทยังจำไอตัวถือไม้กวาดที่ฉันเคยส่งไปให้ดูได้ปะนั่นแหละ
อ่ะฮะอย่าอย่าส่งมาอีก
เดี๋ยว อีเนสมึง <laughs> คำสาปของมึงแม่งได้ผลจริงๆมึงบอกว่าให้กูได้ตัวผู้หญิงอีโผผู้หญิงโผล่วะ
อะไร
ตัวที่สามเลย
ก็บอกแล้ว พูดยังไงก็ได้อยู่แล้ว
อย่าเลยบอกให้กูได้หมอเชนบ้างสิ
ผู้
ไม่
เดี๋ยว
ผู้ผู้สูงความเกลือ
โอ้โห ผู้สู่ความเกลือ ไม่นะ อย่า โอ้สามดาวเดี๋ยวดีโอมึงมาทำไม
เริ่มเค็มค่ะเริ่มมีกลิ่นทะเลเข้าจมูก
ไม่เอาดีโอ กินทะเลเอ้ยเดี๋ยวห้าดาวห้าดาวสี่ดาวไม่โผล่มาเลยเหรอเอาจริงดิ
ปกติอยู่แล้ว
อาจจะมาตัวสุดท้ายก็ได้
โอ้โหถ้ามาตอนสุดท้ายจริงๆนี่เครียดเลยนะเพราะว่ามันเกลือมากเลยนะ
อ้าว
ก็เกือบก็เกือบ
เดี๋ยวโอโตฮิเมะมึงมาสองรอบแล้วนะ สามดาวโอโตฮิเมะสองรอบโอ้โหหุ่นยนต์ก็มาอีกรอบหนึ่งโอ้ยเฮ้ย ที่กี่ตัวแล้ววะกูลืมนับ
เอา
ที่แน่ๆคือยังไม่ครบแน่ๆอุ้ยนาจาก็มาไม่เอาค่ะลูก สี่ดาวโอเคไม่ใช่หมอเชนแล้วแน่ๆ
น่าจะก็ไม่ใช่
สี่ดาวเดี๋ยวบาเจสมาทำไมคะลูกไอ้เหี้ยครบหนึ่งโลแม่งไม่ตรงเลทสักตัวหนึ่งยกเว้นโอโตฮิเมะ
ก็ยังดีตัวผู้หญิงด้วย
เราไปเนสนะมันใช่ไงแต่เรากูกูมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่เอา เหลืออีกสองรอบสองโลโอ้ยไม่นะ
ไอ้เจ้าคือผู้ชาย
ถ้า ถ้ายังสุ่มไม่ได้ต้องเอาเพลงแบกโลมาใส่
สมไม่ได้กูจะไปเติม
มันจะได้ไหมจะได้ไหม
มา รอบที่สองฮะรอบที่สองโผล่มาแม่งก็ เดี๋ยวอีมาสามรอบแล้วไปไกลๆ เสียโอโตฮิเมะสามรอบติด
นี่คือผู้สุ่มแห่งความเกลืออย่างแท้จริง
อีนี่ไอ้นี่ใครวะเนี่ยผมไม่รู้จัก ไม่เอาอ่ะ สี่ดาวจ้าไม่ใช่ห้าดาวแม่งตัดเชนโนออกไปได้เลย โอ้โหเอาเธอนอน ผมมาก็เท่านั้นแหละสามดาว
ย่อย ย่อยโชว์ด้วยย่อยโชว์ด้วย
มันย่อมันย่อยไม่ได้ดิคือต้องเก็บสะสมไว้อะ ดีโอมึงมารอบที่สามแล้วในหา สามดาวอีกแล้วหมอเชนมึงจะไม่โผล่มาเลยไม่ได้นะโอ้ยเอาหุ่นยนต์
ได้เดี๋ยว
หมอเชนโอ้สามดาวอีกแล้ว แม่งคนอื่นในทวิตเตอร์คือแบบ เปิดกันได้รัวๆเลยนะทำไมของกูเปิดไม่ได้หรอวะกูงงสามดาวอีกแล้วนะ
ไปสะเดาะเคราะห์ไหมเจ๊
เออ จุกจุกเหลือเกินโอโตฮิเมะตัวที่สี่
คนบาปมันก็ต้องไม่ได้
ผมว่าพี่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ว่ะ
คนบาปต้องไม่ได้ไม่นะ ไม่นะโอ้ยนอกเกรดอีกตัว หมอเชนน่ะหมอเชนสามดาวอีกแล้วเนาะ หมอเชนโอ้ยลูซิเฟอร์มาทำไมเนาะ หมอเชน เอ้ยห้าดาว หมอเชนหมอเชน
นานนี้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 
โอ้
อืม
เครียดเลยคือตรงเรทจริงนะแต่ไม่ใช่อันนี้ไม่เอากูไม่เอาเอาไฟก๊าซ
นานนี้
ไอ้ ไอ้เหี้ยห้าดาวจริงแต่อืมไม่ใช่ตัวนี้กูจะเอาเฮนโน
ต้องอืมขนาดนั้นเลย
ไอเนี้ยออกไปไม่ไม่เอาตัดตัดมันออก
นานนี้
โอ้ยแม่งอุตส่าห์ได้ห้าดาวมันแต่เสกได้ตัวหนึ่งอุ้ยไม่รู้ด้วยว่าเขาจะแจกรอบหนึ่งด้วยหรือเปล่าไอ้รอยไอ้รอยเพจนี้เนี่ย
ไม่จอกไม่แจกแล้ว
โอ้ อย่าเลยแจกให้กูติเถอะ
แจกไปเจ๊ก็ได้แค่สามดาว
มันทำให้
รักเจ๊กันจริง
แม่งสามดาวจริงๆแม่งสามดาวเชนโนบอที่ตัวที่สองแล้วในโลที่สามโอ้ย สามดาวอีกแล้วว่าห้าดาว
ลบเกมทิ้งเลยวะ
อย่าเลย อย่าเลยเกมนี้เกมนี้ยิ่งพิฆาตคนชอบลบเกมอยู่เลยโอ้
ๆทำไม ทำไม
คุณหมอเชนอย่ามาให้ช้ำใจคุณพ่อเชน
ทำไมกลุ่มนี้โคตรรักเจ๊จริงๆเลย
ไอ้เหี้ยหมอเชนมารอบที่สามเลยนะโคตรเครียดเลยแต่เป็นหมอเชนสามดาว
ไอ้รอยมันเล่นใหม่ไปแล้ว
ห้าดาว
What?
เอาอีเหี้ย กูสาเละออกมาพี่ฟัดอืม หมอเชนโอ้สามดาว กูว่าแม่งห้าดาวมารอบเดียวแน่เลยกูเชื่อโอ้ยหุ่นยนต์มึงมาอีกแล้ว หมอเชนน่าไม่เอาสามดาวอีกแล้วโอโตฮิเมะมึงมารอบที่ห้าแล้วนะมึงไปไกลๆสักทีนึงดิ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
อย่า
หัวร้อนเลย
อย่าเลยเอ้ยหมาตูดอย่าดีแต่
เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
ก็ก็ยังไม่ตรงเรทอยู่ดี
เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ตรง rate อ้าวฮอมเบอร์ทิเกอร์มันทำไมก็รู้
ก็ไม่ตรงเรทไง
อืม
ไอ้เฮียสี่ดาวไม่ได้แล้วแน่เลยนี่กูว่าครบครบโลแน่แน่เลยโอ้โห นั่นไงกูว่าแล้วจะครบโลแล้ว ไอ้เหี้ยมึงมาทำไม
กรีดร้องกันนั้นนะ
ไม่มีคำบรรยายใดๆให้กับสามโลนี้ทั้งสิ้น
เกลือไง
คือตรงคือตรง rate จริงนะแต่อืม
ตัวที่อยากได้ทั้งนั้นเลยฮะ
เออ ตัวที่อยากได้ทั้งนั้นเลยเออยอมกูยอมรับเชนโนไม่อยากได้ทั้งนั้นแต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ร่างนี้ ไม่ใช่ หมอเชนไม่ใช่ร่างนี้ แต่เขาก็มาให้กูช้ำใจสามรอบเลยนะ เรียกได้ว่า
อยากรู้จริง
จุก กูจุกเลย
ๆอยาก ผมอยากรู้อย่างหนึ่งสุ่มมากี่วันแล้ว
ไม่นี่เพิ่งนี่เพิ่งมาสุ่มแบบเปิดกาชาปองเนี่ย ไอตั๋วตั๋วที่แจกฟรีอ่ะตั๋วมันสุ่มได้แค่ทีละตัวไงแต่ได้ฮอมเบอร์เทเกอร์มาแล้วอันนี้ไม่ค่อยไอนี้ไม่ค่อยหายเท่าไหร่แต่อยากได้หมอเชนโนมากเลยหมอเชนโนนี่คือแบบ
เอาเหรอ
มีแต่คนใน Twitter แบบโพสต์มาอุ้ยได้หมอเชนโนมาบางคนแม่งโชคดีแม่งได้ห้าดาวสองรอบก็คือไอหมอเชนโนหนึ่งตัวกับอีกตัวหนึ่งที่ติด rate เหมือนกันที่มี rate ของมันอยู่เหมือนกัน
มันอยู่ที่ดวงจริงเนาะเกมแบบนี้
ใครก็ได้สลับรหัสกับกูที
อ๋อ
โอเคนะก็จบไปแล้วนะฮะกับการกาชาปองนรกนะฮะก็นรกจริงๆนรกกินหัวผมเลยแม่งไม่ได้เชนโนเลยสามโลนะสามรอบนะเนี่ยโอเคนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับใครไม่นายนะกดติดตามสองครั้ง
กดติดตามสองครั้ง
ไม่นะ โอเคนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณทั้งสามคนนี้นะฮะที่มาเป็น คน แชร์โชคเกลือให้ผมนะ
ข้างบน
<laughs> แชร์โชคเกลือให้นะสามคนนี้นะขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
เสียงเศร้าจังอะเจ๊
โอเคนะ <laughs> กูคงไม่ดีใจหรอกเชนโนไม่ไม่ออกมากูคงไม่แบบหัวร้อนล่าหรอกเอาจริงๆ <laughs> โอเคนะก็สำหรับวันนี้นะก็ลาไปก่อนนะ
ทำไม
บ๊ายบาย
เสียงอะไร